สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูก็จะ มาสอนนักเรียนพาทำตัวการ์ตูนคนเดินนะคะก็อาจจะไม่แนบเนียนนักเป็นแบบง่ายๆนะคะเดินไป ด้านข้างนะคะ จากมุมมองด้านข้างนะคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนก็ต้องวาดการ์ตูนนะคะแยกเป็นส่วนๆอย่างนี้ส่วนหัวตัวแขนขา นะคะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเราทำรถวิ่งเลยค่ะนักเรียน ก็มาทำให้มันกลายเป็น symbol นะ คลิก ขวา นะ เลือก convert to symbol นะคะตั้งชื่อว่า หัวเอาง่ายๆเลยเนาะหัวอย่าลืมเลือกไทยให้เป็นแบบกราฟิกด้วยนะคะแล้วก็ตอบโอเค นะคะ แล้วนะคะนักเรียนก็เลือกจุดนะคะหัวเวลาอย่างเงี้ยเวลาเราเลื่อน ขยับหัวอย่างเงี้ยค่ะ นะคะให้อยู่ที่เป็นเหมือนต้นคอค่ะเวลาเราหมุน เกิดหัวขยับอย่างเงี้ยค่ะ นะคะต่อไป นะคะทำที่ตัว นะคะคลิกขวา convert to symbol ตั้งชื่อว่า ตัว นะคะตัวเราก็เอาไปไว้ที่แถวแถวต้นคอเนาะ นะคะ ต่อไป ขา นะคะ convert to symbol ตั้งชื่อว่าขา นะคะนักเรียนอาจจะแปลกใจเอ๊ะทำไมวาดขาเดียวนะคะเดี๋ยวเรา copy เอาไงลูกนะคะขาจะได้เหมือนกันหรือนักเรียนจะไม่ copy ก็ได้นะคะก็วาดไปเลย นะคะสองขา นะคะ ต่อไป แขน ก็ขยับไปไว้ที่ต้นแขน ทีนี้เรามารวมร่างกัน ขยับมา ให้ได้อย่างนี้ นะคะ แกว่งแขนมาข้างหน้านิดนึงนะคะ ขารวมร่างกันไป นะคะ ขาไม่ค่อยเนียนเนาะ <laughs> ครูก็ว่าไม่ค่อยสวยเนาะนักเรียน ขา ไปด้านหลัง นะคะ เอาไปไว้ ด้านหลังต่อไปแขนนะคะ ก็กดปุ่ม ALT เนาะนะคะเลือกที่ selection tool ขึ้นมานะคะ เอามาไว้ตรงนี้ แขนนี้จะเป็นแขนด้านขวาเรา เอาไปไว้ด้านหลัง นะคะจะเป็นแบบนี้ ขา เหมือนเดิมลูก นะคะเอาไปไว้ด้านหลังเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นตัวการ์ตูน รวมร่างแล้ว น่ารักไหมนะคะ แล้วก็ convert to symbol ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งชื่อว่าคน เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้ นะคะเราจะ ทำการแยก layer นะคะแยก layer ทั้งหมดคลิกขวาใช้คำสั่ง นะคะ distribute to layer นะคะเพื่อทำการแยก สังเกตตรงนี้นะคะเรายังมี layer เดียวต่อไปเราจะแยกเป็นส่วนๆปึ๊บเห็นไหมคะก็จะมี layer เพิ่มขึ้นนะคะ แยกเป็นแขนตัวขาอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนก็คลิก layer นี้เราไม่เอาเนาะคลิก layer 1ลบทิ้งนะคะ ทีนี้ นักเรียนมาสร้างนะคะ keyframe ที่ layer ที่30นะคะ คลิกขวา insert keyframe แล้วก็สร้าง keyframe ที่ layer ที่15นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนมาคลิกที่ keyframe แรก keyframe แขนอันแรกเนี่ย เอ๊ะขาเราหายไปอันนึงป่ะเนี่ย อ๋อไม่หายนะคะ เราจะได้ไม่งงครูงงเองนะคะเอาแขนเนี่ยไปอยู่ข้างนอกให้หมดอยู่ด้านนอกนะคะ แขนอันนี้ก่อน แขนนะคะแขนอันนี้นะคะ นักเรียนดู มันแกว่งมาด้านหน้า นะคะนักเรียนก็ เดิมทีมันแกว่งมาด้านหน้าเห็นไหมคะ เนี่ยด้านหน้าหมด เห็นไหมคะ layer 1กับ30เราไม่ยุ่งเลยนะลูก มาที่ เฟรมที่1ถึง30เราไม่ยุ่งนะคะมาที่เฟรมที่15มันแกว่งมาข้างหน้าใช่ไหมลูก ก็ ผลักมันแกว่งไปด้านหลัง นะ ขาอันนี้นะคะทีละอัน มันอยู่ อ๋อ ครูรู้แล้วว่าครูลืมอะไร นะคะ ทำไม ขานะคะ เอาขาเนี่ยครูซ่อนไว้เนาะ ขามันอยู่ด้านหลังเห็นไหมคะครูก็ผลักมาด้านหน้าอย่างนี้ หัวตัวนี้ครูไม่ยุ่งนะตัวนี้ไม่เอานะคะ หัว นะคะขยับนิดนึงก็ได้นะคะคนเดินก็อาจจะมี อย่างนี้นิดเดียว นะคะต่อไปมาขาด้านนี้มันเคยอยู่ด้านหน้านักเรียนก็ผลักมาไว้ ด้านหลัง นะคะ ส่วนแขนตรงนี้ อยู่ข้างหลัง ขยับมาข้างหน้านะคะมันจะสลับกันนะคะเสร็จแล้วก็ เลือกคำสั่ง นะคะ create motion tween นะคะทีนี้ลอง enter ดู เดินจะช้าๆนิดนึง นะคะเห็นไหมคะขยับหัวนิดนึงเป็นอันเสร็จสิ้นแค่นี้เองนะคะแค่นี้เองครูว่าครูลืมปรับ frame rate นะคะการ์ตูนทั่วไป25เฟรมขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวนะคะ25เฟรมขึ้นไป นะคะต่อไปทำคนเดิน นะคะครูก็จะพาทำคนเดินจากด้านนี้ ไปอีกด้านหนึ่งตัว ใหญ่ไปหน่อยนะคะ เดิน นะคะเหมือนเดิมเลยลูกเหมือนเดิมเลย สร้าง keyframe นะคะ ปึ๊บขยับการ์ตูนมา วางไว้ตรงนี้ คลิกขวา Create Motion Tween ลองดู เห็นไหมคะ เห็นไหมคะได้แล้วเราได้คนเดินแล้ว คนหยุดเดินนะคะ หยุดเดินนะคะ เดี๋ยวเราก็อันนี้มาก่อน copy frame ตรงนี้ คนหยุดเดินนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปดูว่าอันไหนนะลักษณะคนที่ยืนนิ่งๆน่าจะประมาณนี้เฟรมที่เท่าไหร่คะ นักเรียนดูเฟรมที่ 5 5 6 7 น่าจะอยู่ที่เฟรมที่7เรารู้แล้วว่าคนยืนตรงๆเนี่ยอยู่ในเฟรมที่7นะคะ นักเรียนมาเลือกตรงนี้ เป็น7นะคะ ได้แล้ว เสร็จแล้วนักเรียนก็ copy frame นะคะ มาวางว่าจะหยุดอยู่นานเท่าไหร่ คล้ายๆทำรถวิ่งเลยลูก นะคะ คล้ายๆกับการทำการ์ตูนรถวิ่ง หยุดทำอะไรไม่รู้อะนะคะ อยากให้หยุดให้เป็นนะคะ ลองดู ได้แล้วนะคะ คนก็จะเดินต่อไป นะ สังเกตครูสร้าง keyframe ค่อนข้างเยอะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเดินเร็วเกินไปนะคะ keyframe นะคะแล้วก็ขยับให้คนเดินต่อ ไปอีกด้านหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เท่านี้เองค่ะ นักเรียนก็จะได้ตัวการ์ตูนคนเดินนะคะ ก็อย่าลืมไปวาดฉากใส่ซะให้เรียบร้อยนะคะ